ให้อาหารปลาช่อนครับ เป็นปลาช่อนที่ผมตกได้แล้วก็เลยเอามาเลี้ยงศึกษาพฤติกรรมนะครับ นั่นนะ ศึกษาพฤติกรรม ปลาช่อนบ่อนี้จะกัดแบบ กัดดูดตุ๊บ จะบ่กลืนนะครับ ดูดตุ๊บลงไป กัดริมฝีปาก เพราะว่าต้องใส่เหยื่อตัวเล็กนะครับ บ่อนี้เป็นทุกตัวเลยครับ กัดดูดติดริมฝีปากแล้วค่อยดูดตุ๊บทีหลังนะครับ อันนี้เลี้ยงได้เป็น 2 อาทิตย์แล้วครับ ดูดตุ๊บ ดูดเข้าท้องเลยครับ เห็นไหมครับ พฤติกรรมมัน แดกของแพงนะครับ ไอ้ช่อน ปลาช่อนเกาหลี ตัวนี้ กัดกบยางแล้วแต่นะครับ ตัวเล็ก กินของแพงด้วยครับ หมูสามชั้น เอ้ย ลายครับ ลาย มันลาย มันลายครับ ตัวนี้อยู่ที่ 2 โล 2 โลเกตนะครับ ตัวนี้ 80 เซน เต็มคำนะครับ กัดดูด กัดดูดเลย จะกบยางใส่มันยังสิกัดอยู่นะครับ ดูนะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะเอาโม่เปล่านะครับ โม่กบยางเปล่ามันสิกัดบ่ กัดครับ <laughs> ดูด แม่งเอ้ย ดูด ดูดลงเลยครับ ต้องเอาออกแล้วครับ นั่น มันปูดออกครับ <laughs> มันรู้จักดีครับว่าอันไหนเป็นสัตว์ อันไหนเป็นสัตว์แท้สัตว์ปลอมนะครับ เก่งครับปลาช่อน ลาย ลายครับ มันลายตัวนี้ ต้องเอาหนัง อันนี้เฮ็ดให้มัน เฮ็ดให้เบิ่งซื่อนะครับ เดี๋ยวสิเอาหนังเนื้อมาให้มันอีกครับ เพราะว่าให้เนื้อบางเทื่อก็ให้เขียดให้ปูนะครับ ที่หามาได้นะครับ ก็ให้มันเลี้ยงศึกษาพฤติกรรมสักเดือน เดือนหนึ่ง เราก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะครับ เอามือลงมากัดนะครับ เรียบร้อยครับ ดูดลงคอเรียบร้อย ถ้าเป็นเนื้อ เมื่อเห็นบ่ครับ เมื่อกี้ที่เราเอากบยางบอดี้เปล่านะครับ บอดี้เปล่ามาให้มันกัด มันก็คายออกนะครับ บอดี้เปล่ามันก็คายออก แต่ถ้าเป็นเนื้อปุ๊บ มันก็ลงคอเลยครับ เนี่ยครับ เหยื่อบางตัวที่บางคืนที่เพื่อนเอามานะครับ ที่เคยเห็นมันเล่าให้ฟังว่า มันพูดให้ฟังว่า เหยื่อที่ติดในลำคอมาขังไว้ ตอนเช้ามามันก็เอาออกนะครับ ก็เหมือนที่โม่กบยางเมื่อกี้นะครับ ที่มันคายออกมานะครับ เห็นๆ นะครับ โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ เราจะเอาอะไรมาให้มันกินอีกนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับ ปลาช่อนเกาหลี เลี้ยงศึกษาพฤติกรรมนะครับ